คนคนหนึ่งแหละครับที่หลายๆ คนมองว่าเขาเป็นคนไม่ดี มองว่าเขาเป็นคนปิ้นปล้อน มองว่าเขาเป็นพวกงูเห่าชอบย้ายข้าง แต่ผมคิดว่านะครับเราควรจะมองคนนะครับให้ลึกซึ้งให้มากขึ้น ว่าชีวิตเขาผ่านอะไรมาบ้าง อะไรคือปมของเขาแล้วทำไมเขาถึงเป็นคนเช่นนั้น ผมเชื่อว่าทุกอย่างล้วนแล้วแต่มีเหตุผลมีที่มาที่ไป ซึ่งในวันนี้ครับผมจะมาพูดถึงตัวละครตัวหนึ่งในวรรณกรรมสามก๊กที่มีความโด่งดังอย่างเปรี้ยงปร้างนะครับแล้วก็น่าสนใจควรค่าแก่การศึกษา และถึงแม้ว่าชีวิตของเขานั้นจะพลิกผันครั้งแล้วครั้งเล่า แล้วก็อาจจะจากไปก่อนในวัยอันควรเนี่ยนะครับแต่ว่าเขาผู้นี้ครับเป็นผู้ที่สร้างตำนานของคำว่ายอดม้าต้องเซ็กเธาแต่ถ้ายอดคนต้องเป็นเขา และที่สำคัญครับผมพยายามจะสร้างเป็นธรรมเนียมปฏิบัตินะครับของพวกเรานะครับถ้าตัวละครในวรรณกรรมสามก๊กคนใดที่จะต้องลาโลกไปแบบไม่สมัครใจเป็นที่เรียบร้อยแล้วไซสามก๊กอินไซต์จะนำมาวิเคราะห์ให้ฟังเพื่อเป็นการสรุปรวบยอดนะครับในชีวประวัติของบุคคลสำคัญในปลายสมัยราชวงศ์ฮั่นหรือที่เรารู้จักกันว่ายุคขุนศึกเนี่ยนะครับเราจะมาพูดคุยกันครับและในคราวนี้ครับเป็นคิวของลิโป้ขุนศึกที่หลายๆคนรู้จักกันเป็นอย่างดีรู้จักกันอย่างกว้างขวางว่าเขาเป็นคนที่มีความสามารถในการรบอย่างหาผู้ใดเปรียบมิได้และหากจะว่ากันด้วยฝีมือนะครับในการประมือแบบแหมตัวต่อตัวเนี่ยนะครับผมก็เชื่อว่าไม่มีผู้ใดเลยละครับในแผ่นดินฮั่นในขณะนั้นที่จะสามารถเอาชนะลิโป้ได้อย่างไรก็ตามครับผู้ชมครับชีวิตของลิโป้นั้นไม่ได้มีแต่เรื่องราวความสามารถในการต่อสู้เพียงเท่านั้นที่เราควรค่าแก่การศึกษาควรค่าแก่การที่เราจะให้ความสนใจหากแต่ว่ายังมีเรื่องราวนะครับที่เกี่ยวข้องกับอุปนิสัยใจคอแนวคิดความเชื่อรวมถึงคนรอบข้างของลิโป้นะครับที่ยังสามารถเป็นอุทาหรณ์สอนใจรวมถึงเรายังสามารถเอาไปติดอาวุธทางปัญญาเป็นคลังปัญญาทางกลยุทธ์ชั้นดีให้กับพวกเราได้อีกนะครับโอเคครับก่อนที่ผมจะทำการวิเคราะห์แบบเจาะลึกให้ฟังผมก็ต้องบอกกับคุณผู้ชมนะครับว่าสำหรับผมแล้วเนี่ยผมไม่ได้แหนงหน่ายแล้วก็ไม่ได้มีอคติใดๆกับลิโป้เลยนะครับแต่ผมจะพยายามนะฮะที่จะใช้การวิเคราะห์โดยใช้ประสบการณ์และความเชื่อที่ผมเชื่อมั่นนะครับว่าอันไหนดีอันไหนไม่ดีมาวิเคราะห์ร่วมด้วยในคลิปนี้แล้วครับถ้าคุณผู้ชมพร้อมแล้วเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเรามาเตรียมพร้อมที่เราจะชมกันกับคลิปนี้หลังไตเติ้ลครับ สำหรับลิโป้นะครับผู้ชมครับเริ่มต้นชีวิตการทำงานที่โดดเด่นเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับก็ตอนที่ลิโป้นั้นมาทำงานกับเต้งหงวนนะครับซึ่งเป็นเจ้าเมืองเต้งจิ๋วครับคือต้องบอกงี้ครับว่าเต้งหงวนเนี่ยนะฮะรักลิโป้มากนะครับแล้วก็เป็นพ่อบุญธรรมลิโป้ด้วยแต่ว่าเมืองที่เต้งหงวนอยู่เนี่ยชื่อเมืองเต้งจิ๋วครับเป็นเมืองที่เล็กๆครับไม่ใหญ่มากแล้วก็ไม่ได้มีบทบาทอะไรมากมายนั่นทำให้ลิโป้ซึ่งเป็นทั้งลูกน้องแล้วก็ลูกบุญธรรมของเจ้าเมืองเนี่ยยังไม่เป็นที่รู้จักมากนักแต่ว่าชื่อเสียงของลิโป้เนี่ยเป็นที่รู้จักกันมากก็ตอนที่ลิโป้นั้นทำหน้าที่พิทักษ์รักษาเต้งหงวนจากการที่ตั๋งโต๊ะนะครับจะเข้าไปทำการทำร้ายเต้งหงวนนะครับคราวเมื่อเต้งหงวนเนี่ยนะฮะขัดขวางการกระทำอันหยาบช้าของตั๋งโต๊ะที่จะทำการปลดจักรพรรดิฮั่นเซาตี้ออกจากการเป็นฮ่องเต้นะครับซึ่งตั๋งโต๊ะเนี่ยมีความประสงค์นะครับที่จะตั้งตันลิวอ๋องหองจูเหียบนะครับผู้ซึ่งเป็นพระอนุชาของจักรพรรดิฮั่นเซาตี้ให้ได้ขึ้นครองราชย์แทนนะก็ด้วยเหตุผลที่ว่าเป็นการประกาศศักดาแล้วครับให้เห็นว่าใครเป็นคนที่ใหญ่จริงใครเป็นคนที่มีอำนาจถึงขนาดที่เรียกได้ว่าปลดฮ่องเต้เลยก็ว่าได้อย่างนี้นะครับอย่างไรก็ตามนะครับต่อมาตั๋งโต๊ะผู้ยิ่งใหญ่ของแผ่นดินนะครับก็เห็นว่าความประสงค์ที่จะทำการตั้งฮ่องเต้ด้วยตนเองเนี่ยมีเพียงลิโป้ผู้ซึ่งเป็นลูกบุญธรรมของเต้งหงวนเท่านั้นนะครับที่จะเป็นคนที่ขัดขวางตัวเองจากเป้าหมายที่ได้วางไว้ได้ดังนั้นครับตั๋งโต๊ะจึงได้ทำการวางแผนนะครับกับบรรดาที่ปรึกษา แล้วก็ทหารหารฝ่ายของตัวเองว่าจะทำอย่างไรดีที่จะทำการกำจัดลิโป้ให้พ้นทางให้จงได้เพราะว่าลิโป้เนี่ยแข็งแกร่งมากจริงครับคุณผู้ชมครับแล้วถือได้ว่าเป็นเครื่องกีดขวางสำคัญนะฮะต่อการก้าวต่อไปใน step ต่อไปของชีวิตตั๋งโต๊ะในการเจริญก้าวหน้าและก็ในชีวิตการทำงานครับและแล้วครับตั๋งโต๊ะจึงได้ทำการส่งลิซกครับซึ่งเป็นคนบ้านเดียวกันกับลิโป้ให้ไปทำการเจรจาเกลี้ยกล่อมลิโป้รวมถึงมีการติดสินบนลิโป้นะฮะและม้าเซ็กเธาก็ถือได้ว่าเป็นหนึ่งในสินบนที่ตั๋งโต๊ะฝากให้ลิโซนี้ไปเจรจาด้วยละครับและนอกจากนี้เนี่ยนะครับการที่ลิซกไปเจรจาเพื่อให้ลิโป้นั้นย้ายขั้วย้ายข้างเนี่ยก็ถือว่าเป็นการสกัดนะครับไม่ให้ลิโป้นั้นเข้าช่วยเหลือเต้งหวนอีกต่างหากแล้วแถมเนี่ยนะฮะลิโป้ยังจะย้ายข้างมาเนี่ยก็เพิ่มความแข็งแกร่งทำให้งานของตั๋งโต๊ะนั้นง่ายมากยิ่งขึ้นอีกด้วยล่ะครับสิ่งที่กุนซือนะฮะอย่างลิยูรวมถึงทหารอย่างลิซกได้ให้คำปรึกษาเนี่ยก็เรียกได้ว่าเป็นการยิงปืนนัดเดียวแล้วก็ได้นกถึง2ตัวเลยทีเดียวแล้วครับมาจะกล่าวถึงลิโป้กันบ้างเนี่ยนะครับเมื่อลิโป้นั้นถูกเข้าทำการเจรจาเกลี้ยกล่อมนะครับโดยนายกองคนหนึ่งของตั๋งโต๊ะที่ชื่อว่าลิซกแล้วเนี่ยนะฮะลิโป้ก็คิดหนักเลยทีเดียวแล้วครับแต่สุดท้ายลิโป้ก็ทำการตัดสินใจที่จะนำศีรษะของเต้งหวนไปเซ่นแล้วก็แสดงความจริงใจต่อตั๋งโต๊ะว่าลิโป้นั้นขาดจากทางนั้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วซึ่งสิ่งนี้ครับทำให้คุณธรรมนะครับของลิโป้จะต้องด่างพร้อยไปยาวนานและก็อาจจะเป็นส่วนหนึ่งนะครับที่เป็น domino effect ที่ทำให้ลิโป้นั้นกลายเป็นคนที่กล้านะฮะที่จะทำการแสดงออกถึงความเป็นงูเห่าของตัวเองอย่างเปิดเผยในเวลาต่อมาก็เป็นได้ครับซึ่งเมื่อลิโป้เนี่ยนะครับมาทำงานกับตั๋งโต๊ะเป็นที่เรียบร้อยแล้วตั๋งโต๊ะก็ปรนเปรอลิโป้อย่างเต็มที่นะครับทั้งด้วยตำแหน่งแก้วแหวนเงินทองอะไรต่างๆเหล่านี้ลิโป้ก็เคลิบเคลิ้มครับไม่สนใจเลยว่าอะไรคือธรรมเนียมอะไรคือศีลธรรมอันดีขอให้ตัวเองเนี่ยได้มีโอกาสที่จะพุ่งขึ้นไปเจิดจรัสแล้วก็โด่งดังเป็นพออย่างไรก็ตามนะครับผู้ชมครับถ้าผมจะคิดเข้าข้างลิโป้สักนิดหนึ่งนะครับแล้วก็อาจจะมองไปอีกมิติหนึ่งก็ได้นะฮะก็อาจเป็นไปได้นะครับว่าลิโป้นั้นเกิดอาการหุนหันพลันแล่นแล้วครับแล้วก็หน้ามืดตามัวเพียงชั่วครู่ชั่วคราวเนี่ยนะครับก็เรียกได้ว่าเป็นอาการของการตกกระไดพลอยโจรแล้วครับลิโป้ก็เลยจะต้องกระโจนตามโจรไปแล้วครับก็เรียกได้ว่าต้องไปให้สุดทางแล้วครับแต่แหมคนเราถ้าจะกลับใจได้มันต้องเป็นสิ่งที่ดีนะครับคุณผู้ชมเอาละครับมาคุยกันต่อนะฮะลิโป้นั้นได้เติบโตในหน้าที่การงานโดยได้ขึ้นเป็นถึงขุนพลหรือว่านายพลนะครับแล้วแถมเนี่ยนะฮะลิโป้ยังได้เป็นลูกบุญธรรมนะฮะของตั๋งโต๊ะอีกด้วยละครับซึ่งจะว่ากันตามตรงแล้วเนี่ยนะครับทั้งตั๋งโต๊ะแล้วก็ลิโป้เนี่ยก็เรียกได้ว่าสมประโยชน์กันทั้งสองฝ่ายเลยทีเดียวแล้วครับความหมายก็คือว่าทั้งคู่เนี่ยคบกันด้วยผลประโยชน์ตรงกันเกือบ 100% เลยทีเดียวครับวันเวลาผ่านไปแล้วครับลิโป้ก็ยิ่งใหญ่โตขึ้นเรื่อยๆแล้วครับคุณผู้ชมครับเพราะว่าตั๋งโต๊ะนั้นก็คงจะคิดได้ว่าอาจจะเลี้ยงเสือต้องเลี้ยงด้วยเนื้อและนับวันลิโป้เองก็หิวโหยมากขึ้นเรื่อยๆนะครับต้องการสิ่งต่างๆมากขึ้นเรื่อยๆตั๋งโต๊ะครับไม่เคยบกพร่องเลยครับในการที่จะดูแลให้ลิโป้นั้นได้อิ่มหนำสำราญซึ่งอย่างไรก็ตามเนี่ยนะครับครั้งเมื่อตั๋งโต๊ะนะครับพ่อบุญธรรมของลิโป้เนี่ยโดนรุมกินโต๊ะนะครับจากทัพ18หัวเมืองที่นำโดยอ้วนเสี้ยวแล้วก็โจโฉเนี่ยนะครับตั๋งโต๊ะนั้นต้องตัดสินใจฮะที่จะทำการอพยพย้ายเมืองหลวงจากพระนครลกเอียงนะครับไปที่พระนครเตียงอันนะครับพระนครลกเอียงอยู่ทางด้านทิศตะวันออกพระนครเตียงอันเนี่ยอยู่ทางด้านทิศตะวันตกและลิโป้เองเนี่ยก็ ไม่ได้ทอดทิ้งตั๋งโต๊ะครับแถมยังเป็นหัวเรี่ยวหัวแรงที่สำคัญในการขุดสุสานอดีตฮ่องเต้นะฮะเพื่อนำทรัพย์สินที่ฝังอยู่ในสุสานเนี่ยมาทำการจัดการขนส่งให้ตั๋งโต๊ะนั้นได้อิ่มหนำสำราญมีเงินทองใช้อย่างเต็มที่เลยทีเดียวแล้วครับซึ่งตรงนี้ครับคุณผู้ชมครับก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่ทำให้ผมรู้สึกมาสนใจอีกครับว่าในยามคับขันเองลิโป้ไม่ได้เคยทอดทิ้งตั๋งโต๊ะไปไหนแต่แม่ลิโป้เนี่ยทำอะไรไม่คิดถึงคุณธรรมเลยล่ะครับมัวแต่เอาใจนายอย่างเต็มที่แบบไม่ลืมหูลืมตาเลยทีเดียวแล้วครับแม่ลิโป้นั้นช่วยตั๋งโต๊ะทำการคุมตัวจักรพรรดิฮั่นเหี้ยนเต้พร้อมทั้งข้าราชบริพารทั้งหลายย้ายจากพระนครลกเอียงนะครับไปยังพระนครใหม่ทางด้านทิศตะวันตกก็คือพระนครเตียงอันซึ่งพระนครเตียงอันเนี่ยนะครับเคยเป็นเมืองหลวงนะฮะของราชวงศ์ฮั่นตะวันตกมาก่อนนะครับซึ่งเมื่อคณะของตั๋งโต๊ะต่างๆเนี่ยนะฮะไปถึงพระนครเตียงอันเป็นที่เรียบร้อยแล้วในห้วงเวลาประมาณนั้นนะครับพวกทัพ18หัวเมืองก็เกิดอาการแตกคอกันทำการย้ายโอ้โหกันไปคนละทิศคนละทางเรียกได้ว่าวงแตกแล้วครับซึ่งในตอนนั้นเนี่ยนะฮะทำให้ตั๋งโต๊ะแล้วก็ลิโป้นั้นมีเสถียรภาพทางการเมืองการปกครองอย่างมากเลยทีเดียวแล้วครับแล้ววันเวลาก็ผ่านไปความเป็นปึกแผ่นของอิทธิพลตั๋งโต๊ะนั้นเพิ่มมากขึ้นนะฮะรวมถึงความสนิทสนมของลิโป้และตั๋งโต๊ะเนี่ยเรียกได้ว่าแทบจะแยกออกจากกันไม่ได้เลยจนทำให้ขุนนางผู้ภักดีต่อราชวงศ์ฮั่นนะครับที่ชื่อว่าอ้องอุ่นเนี่ยนะครับรู้สึกจนใจแล้วก็จนปัญญาจนแต้มเลยทีเดียวละครับอ้องอุ่นนั้นถือได้ว่าเป็นขุนนางชั้นผู้ใหญ่ในระดับเสนาบดีเลยทีเดียวละครับแล้วก็มีความจงรักภักดีต่อราชวงศ์ฮั่นต่อพระเจ้าเหี้ยนเต้เป็นอย่างยิ่งอ้องอุ่นเนี่ยมองไม่เห็นหนทางใดเลยละครับที่จะทำให้จักรพรรดิฮั่นเหี้ยนเต้เนี่ยจะสามารถยืนหยัดด้วยพระองค์เองได้อ้องอุ่นมองว่าตั๋งโต๊ะเนี่ยนอกจากจะมีอำนาจที่มากมายมหาศาลแล้วตั๋งโต๊ะเองเนี่ยนะครับก็แย่มากๆเลยเพราะว่าทำการข่มเหงแล้วก็รังแกฮ่องเต้อย่างถึงที่สุดเลยละครับอ้องอุ่นนั้นกลุ้มใจมากเลยละครับคุณผู้ชมครับแต่ก็เหมือนมีอะไรบางอย่างที่ทำให้อ้องอุ่นนั้นได้เห็นแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์อีกครั้งซึ่งแสงสว่างของอ้องอุ่นเนี่ยไม่ใช่ใครที่ไหนครับแต่เป็นแสงสว่างที่เกิดขึ้นจากนางรำที่อ้องอุ่นนั้นรับเลี้ยงมาตั้งแต่ยังเด็กๆอยู่นะฮะนางรำคนนั้นครับมีชื่อว่าเตียวเซียนครับอ้องอุ่นนั้นมองไปที่เตียวเซียนแล้วก็ครุ่นคิดว่าอะไรคือจุดแข็งที่สุดของตั๋งโต๊ะอ้องอุ่นก็คิดได้แล้วครับว่าจุดแข็งที่สุดของตั๋งโต๊ะเนี่ยก็คือการมีลิโป้เป็นมือขวาเป็นองครักษ์ซึ่งการที่จะทำลายจุดแข็งจุดนี้ได้เนี่ยนะครับอ้องอุ่นเชื่อว่าจะต้องสร้างการแตกความสามัคคีของสองคนนี้ให้ได้ก่อนละครับด้วยเหตุฉะนี้ละครับอ้องอุ่นจึงได้ทำการวางแผนโดยใช้เตียวเซียนไปทำการยั่วนะฮะให้ตั๋งโต๊ะและลิโป้นั้นเกิดความรักและก็หลงในเวลาเดียวกันซึ่งด้วยความสวยนะครับแล้วก็ลีลาการโปรยเสน่ห์มารยาสาไถต่างๆของเตียวเซียนเนี่ยนะครับก็ทำให้ตั๋งโต๊ะและลิโป้นั้นเกิดอาการเคลิบเคลิ้มไปอย่างไร้เหตุผลเลยทีเดียวละครับเมื่อตั๋งโต๊ะแล้วก็ลิโป้นั้นเกิดอาการหลงเสน่ห์เตียวเซียนนะครับอย่างหัวปักหัวปั๊มเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนี่ยนะฮะอ้องอุ่นครับก็ดำเนินการตามแผนที่ได้วางไว้ตั้งแต่แรกแล้วครับโดยในขั้นต้นเนี่ยนะฮะอ้องอุ่นนั้นเสนอให้ลิโป้นั้นสามารถที่จะรับเตียวเซียนไปเป็นภรรยาน้อยได้แต่อยากจะให้รอฤกษ์งามยามดีซะก่อนแล้วฮะซึ่งลิโป้เองก็ดีใจเป็นอย่างมากแล้วครับแล้วก็แหมตื่นเต้นเนื้อเต้นยินดีที่จะรอแล้วประมาณนี้แหละครับเพราะว่าลิโป้นั้นก็คงจะคิดในใจแล้วครับว่าสำหรับเธอแล้วรอมาได้ทั้งชีวิตจะรออีกสักนิดก็คงไม่เป็นไรกระมังอย่างไรก็ตามล่ะครับในขณะที่ลิโป้นั้นกำลังรอคอยอย่างมีความหวังอย่างมีความสุขโอ้ยฝันหวานแล้วครับอ้องอุ่นครับก็ได้ทำการเสนอแล้วครับให้เตียวเซียนเนี่ยไปเป็นกิ๊กนะฮะกับตั๋งโต๊ะนะครับเพื่อไปคอยปรนนิบัติพัดวีอย่างเต็มที่โดยอ้องอุ่นนั้นก็ ไม่ได้ให้ตั๋งโต๊ะรออะไรครับบอกไม่ต้องรอคนอย่างท่านตั๋งโต๊ะไม่ต้องรอบอกเดี๋ยวนี้เลยอ้องอุ่นให้ตั๋งโต๊ะนั้นรับเตียวเซียนไปได้เลยแบบด่วนๆตั๋งโต๊ะได้ยินเช่นนั้นก็ดีใจมากแล้วครับแต่ทว่าเมื่อลิโป้นั้นมารู้ในภายหลังแล้วครับบวกกับอ้องอุ่นนั้นทำการใส่ไฟยุแยงตะแคงรั่วนะครับลิโป้ได้ฟังเช่นนั้นก็เกิดอาการแล้วครับแค้นตั๋งโต๊ะภายในใจเป็นอย่างมากเลยทีเดียวแล้วครับแต่ลิโป้เองนะครับก็เป็นคนที่มีสติพอสมควรแล้วครับก็ยังรู้ดีว่าในขณะนั้นลิโป้ยังทำอะไรตั๋งโต๊ะไม่ได้เพราะว่าตั๋งโต๊ะนั้นมีอำนาจมากมายก่ายกองเลยทีเดียวแล้วครับมากมายแค่ไหนล่ะครับมากมายจนลิโป้เนี่ยนะไม่กล้าที่ทำอะไรบุ่มบามเลยทีเดียวแล้วครับอย่างไรก็ตามเนี่ยนะครับต่อมาอีกระยะเวลาหนึ่งอ้องอุ่นก็ได้ทำการเสนอกับลิโป้ว่าได้เวลาแล้วได้เวลาที่ทำการกำจัดตั๋งโต๊ะให้แผ่นดินนี้หมดภัยจากทรราชตั๋งโต๊ะแล้วโดยอ้องอุ่นนี่ก็ได้บอกกับลิโป้ว่าถ้าท่านลิโป้ช่วยได้ก็จะได้ทั้งเกียรติได้ทั้งเตียวเซียนคืนมาลิโป้เชื่ออ้องอุ่นและแผนการสังหารตั๋งโต๊ะก็ดำเนินการโอ้ไปอย่างราบรื่นเลยทีเดียวแล้วครับโดยอ้องอุ่นนี้ได้ส่งให้ลีซกนั้นไปทำการหลอกตั๋งโต๊ะที่ฮาเลมของตั๋งโต๊ะให้ตั๋งโต๊ะนั้นเดินทางเข้ามาที่วังเหตุผลก็เพราะว่าจักรพรรดิฮั่นเหี้ยนเต้พร้อมแล้วยินดีจะทำการสละราชสมบัติให้ตั๋งโต๊ะแล้วแล้วจะให้ตั๋งโต๊ะนี่เป็นจักรพรรดิตั๋งโต๊ะเพื่อครองแผ่นดินต่อไปตั๋งโต๊ะดีเช่นนั้นก็ดีใจไม่ลืมหูลืมตาแล้วครับทำการเดินทางเข้าวังนะฮะอย่างกาดตกเลยทีเดียวแล้วครับจนสุดท้ายครับตั๋งโต๊ะนั้นก็ต้องเสียทีแล้วครับให้กับแผนของอ้องอุ่นและก็คนที่ทำการสังหารตั๋งโต๊ะนี่ไม่ใช่ใครอื่นแล้วครับก็คือลิโป้ลูกบุญธรรมคนที่ตั๋งโต๊ะไว้ใจมากที่สุดนั่นเองครับเมื่อตั๋งโต๊ะได้ลาโลกไปแบบไม่สมัครใจเป็นที่เรียบร้อยแล้วลิโป้กับอ้องอุ่นครับก็ได้เชิดชูพระชำนาจของฮ่องเต้อย่างเต็มที่เลยทีเดียวแล้วครับซึ่งนั่นทำให้ในขณะนั้นลิโป้ได้รับความนิยมชมชอบนะครับจากผู้ที่มีความจงรักภักดีต่อราชวงศ์ฮั่นรวมถึงบุคคลโดยทั่วไปอย่างถึงที่สุดซึ่งสิ่งนี้ทำให้ล้างพิษชื่อเสียงแย่ๆของลิโป้เนี่ยแหมแทบเรียกได้ว่าล้างพิษไปหมดเลยทีเดียวแล้วฮะสิ่งนี้ก็คือการทำคุณไถ่โทษของลิโป้ครับแต่แล้วครับด้วยการตัดสินใจที่ผิดพลาดของอ้องอุ่นก็ทำให้ทุกอย่างที่สร้างขึ้นมาเนี่ยนะฮะคล้ายๆปราสาททรายที่ก่อขึ้นมาก็ต้องพังทลายลงไปเมื่อลูกน้องคนสนิทของตั๋งโต๊ะอย่างลี่ฉุยกุยกีเตียวเจและหวนเตี่ยว Gang of Four นี้เกิดอาการจนตรอกนะครับแล้วก็จริงๆก็ไม่อยากจะเป็นศัตรูแล้วครับกับราชสำนักอีกนะครับจึงได้ทำการแต่งหนังสือขอยอมสวามิภักดิ์และก็ขอให้ทางราชสำนักนี้ยกโทษให้กับพวกตนแต่ทว่าครับอ้องอุ่นนั้นใจร้อนเกินไปแล้วครับอ้องอุ่นจึงตัดสินใจนะครับที่จะปฏิเสธนะครับการให้อภัยพวกลี่ฉุยกุยกีเตียวเจและหวนเตียวแถมยังมีแผนที่ทำการกวาดล้างลี่ฉุยกุยกีเตียวเจและหวนเตียวอีกด้วยล่ะครับสิ่งนี้แหละครับทำให้พวกลี่ฉุยกุยกีเกิดอาการจนตรอกและแม้ว่าในตอนแรกเนี่ยนะครับพวกลี่ฉุยและกุยกีนั้นจะเตรียมการแล้วครับที่จะทำการหนีกันไปคนละทิศคนละทางแต่ด้วยแผนการอันสุดยอดจากสุดยอดกุนซืออย่างกาเซียงเนี่ยก็ทำให้พวกลี่ฉุยและกุยกีเนี่ยดำเนินการตามแผนของกาเซียงไปอย่างเต็มที่เลยทีเดียวแล้วครับโดยได้ทำการปล่อยข่าวลวงนะครับให้พวกเผ่าเกียงคิดว่าอ้องอุ่นนั้นจะสั่งให้ลิโป้นำกองทัพมาปราบพวกตนให้สิ้นซากแผนการนี้ได้ผลครับคุณผู้ชมครับเพราะว่าทำให้พวกลิฉุยและกุยกีนั้นสามารถที่จะทำการ collaboration หรือ collapse เนี่ยนะแล้วก็ได้รับความร่วมมือจากพวกเผ่าเกียงในการยกกองทัพขนาดใหญ่เนี่ยนะฮะมาทำการบดขยี้นะพวกอ้องอุ่นแล้วก็ลิโป้จนกระทั่งพวกอ้องอุ่นและลิโป้นั้นจะต้องพ่ายแพ้ไปอย่างราบคาบเลยทีเดียวละครับการพ่ายแพ้ของฝ่ายอ้องอุ่นแล้วก็ลิโป้เนี่ยนะครับทำให้จักรพรรดิฮั่นเทียนเต้เนี่ยตกอยู่ในอันตรายนะครับแล้วก็ ตกอยู่ภายใต้การครอบงำทางอำนาจนะครับของลี่ฉุยกุยกีอย่างเบ็ดเสร็จเลยทีเดียวแล้วครับซึ่งสิ่งนี้นะครับทำให้สถานการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยแทบจะไม่แตกต่างจากสมัยตั๋งโต๊ะเลยล่ะครับซึ่งในคราวนั้นเนี่ยนะครับอ้องอุ่นก็ยอมที่จะทำการลาโลกไปแล้วก็ไม่หนีหายไปไหนในขณะที่ลิโป้นั้นได้ทิ้งครอบครัวแล้วก็หนีไปพร้อมกับกองกำลังฐานม้าของตัวเองเนี่ยนะฮะเพื่อเอาตัวรอดไปก่อนแล้วครับแต่ต่อมาครับลิโป้ก็ได้หาทางแล้วครับที่จะพาครอบครัวของลิโป้เนี่ยกลับมาหาตัวเองเนี่ยนะฮะแล้วลิโป้เนี่ยก็ยังได้กุนซือคนใหม่อย่างตันกงนะครับซึ่งเรียกได้ว่าเปรียบเสมือนเพื่อนตายของลิโป้เลยก็ว่าได้ละครับชีวิตของลิโป้ในช่วงนั้นก็ต้องบอกว่าเหมือนคนที่ไร้ที่อยู่เป็นหลักเป็นแหล่งแล้วก็คอยตีโฉบฉวยเจ้าเมืองคนอื่นๆอยู่ตลอดเวลาจนกระทั่งในยามวิกฤตเนี่ยนะครับลิโป้และตันกงก็ทำการตัดสินใจแล้วครับที่จะไปขออยู่อาศัยกับเล่าปี่ซึ่งในขณะนั้นเล่าปี่ได้ครองเมืองชีจิ๋วซึ่งเป็นสมัยหลังจากที่โตเกียมเจ้าเมืองคนก่อนได้จากโลกนี้ไปครับเล่าปี่นั้นก็อยากจะได้ลิโป้นะครับมาเป็นลูกน้องเพราะคิดว่าคนเราเนี่ยก็สามารถกลับตัวกลับใจได้แต่ไม่เลยครับเมื่อเล่าปี่นั้นได้รับพระราชโองการที่โจโฉเป็นผู้ร่างก็จำเป็นแล้วครับที่จะต้องออกไปต่อสู้กับกองทัพของอ้วนสุดในขณะนั้นเนี่ยนะครับและเมื่อเล่าปี่แล้วก็กวนอูจำต้องทิ้งเมืองนะครับให้เตียวหุยทำการดูแลเมืองเอาไว้เนี่ยนะฮะแต่ด้วยอุปนิสัยใจคอของเตียวหุยเนี่ยเป็นคนที่มีนิสัยชอบดื่มแล้วก็ชอบเฆี่ยนตีทหารทำให้ในขณะนั้นเนี่ยนะครับเป็นจังหวะที่ลิโป้แล้วก็ตันกงเนี่ยทำการสอยซะเลยครับทำการยึดเมืองชีจิ๋วซะเป็นที่เรียบร้อยเลยทีเดียวแล้วครับต่อมาครับเล่าปี่ก็ต้องมาขออาศัยอยู่กับลิโป้อีกซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเชื่อว่าเล่าปี่เองไม่อยากที่จะทำเช่นนั้นหรอกครับไม่อยากจะกลับมาหาลิโป้แต่ที่จะต้องตากหน้ามาหาคนที่ทรยศตัวเองอย่างลิโป้เนี่ยก็เพราะว่าครอบครัวทั้งหมดของเล่าปี่เนี่ยติดแงกอยู่ในเมืองชีจิ๋วแล้วครับซึ่งเล่าปี่เองก็ต้องยอมซีโรราบต่อลิโป้เพราะว่าจำนวนด้วยเหตุผลที่ผมได้กล่าวมาแล้วเนี่ยนะครับลิโป้เองครับก็ทำการรับเล่าปี่แล้วครับเข้ามาอยู่ด้วยกันและที่สำคัญนะครับลิโป้ก็ไม่ได้ทำอันตรายใดๆต่อครอบครัวของเล่าปี่เลยละครับหลังจากนั้นเนี่ยนะครับอ้วนสุดก็ได้ทำการส่งให้แม่ทัพของตัวเองนะฮะอย่างกีเหลงเนี่ยมาทำการกำจัดเล่าปี่ให้สิ้นซากแต่ลิโป้นั้นก็ทำหน้าที่เจรจาไกล่เกลี่ยนะครับไม่อยากให้ทั้งคู่ต้องรบราฆ่าฟันกันโดยลิโป้เนี่ยนะครับก็ทำการเสี่ยงทายแล้วครับว่าถ้าตนเองนี้สามารถที่จะทำการยิงเกาทันแล้วก็ลอดผ่านนะฮะช่องที่อยู่ตรงทวนวงเดือนตัวเองได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะระยะทางห่างมากเลยนะฮะถ้าทำได้เนี่ยนะฮะก็ขอให้ทั้งฝ่ายของอ้วนสุดซึ่งส่งกีเหลงมาเป็นตัวแทนแล้วก็ฝ่ายของเล่าปี่นี้เลิกแล้วต่อกันซึ่งหากเป็นเช่นนั้นแล้วฝ่ายใดก็ตามไม่รักษากติกาที่ลิโป้ตั้งออกมาลิโป้จะเข้าร่วมกับอีกฝ่ายหนึ่งเพื่อทำลายฝ่ายที่ไม่รักษากติกาในทันทีซึ่งเมื่อลิโป้นะครับทำการยิงเกาทันลิโป้นั้นแม่นมากครับสามารถที่จะทำการยิงลอดช่องของทวนวงเดือนตัวเองได้อย่างสบายๆเลยนะครับซึ่งนั่นทำให้ฝ่ายของอ้วนสุดและก็ฝ่ายของเล่าปี่นั้นจะต้องเลิกทะเลาะกันและมีการสงบศึกมีสันติสุขอยู่พักหนึ่งแหละครับอย่างไรก็ตามเนี่ยนะครับเจ้าเมืองเจ้าแคว้นต่างๆก็ไม่มีใครเลยละครับที่จะไว้ใจลิโป้เพราะว่าประวัติของลิโป้เนี่ยโชกโชนแล้วครับไปด้วยการทรยศหักหลังคนนู้นคนนี้ไปเรื่อยเลยนะฮะจึงทำให้เมื่อเกิดความคับขันต่อลิโป้เนี่ยไม่มีใครเลยครับที่จะหันมาช่วยลิโป้และที่สำคัญครับคนที่คบกับลิโป้เนี่ยก็จะคบเพื่อผลประโยชน์ต่างตอบแทนแทบจะทั้งสิ้นเลยทีเดียวแล้วครับและในวาระสุดท้ายของลิโป้นะฮะก็ต้องบอกว่าลิโป้นั้นถูกอุบายแล้วครับของลูกน้องตัวเองทำให้จะต้องเสียฐานที่มั่นสำคัญอย่างเมืองชีจิ๋วและจะต้องลี้ภัยนะครับไปอาศัยอยู่ในเมืองที่เล็กกว่าอ่อนแอกว่าอย่างเมืองแห่ฝือแต่ที่แห่งนั้นครับลิโป้เองก็ ยังถูกลูกน้องของตัวเองนะครับทำการจับมัดนะฮะแล้วก็ยังเปิดประตูเมืองนะให้โจโฉนั้นนำกำลังทหารเข้ามาทำการจับกลุ่มตัวลิโป้แล้วก็ทำการประหารลิโป้ให้ลาโลกไปแบบไม่สมัครใจปิดฉากยอดนักรบแห่งยุคอย่างลิโป้ไปอย่างไม่น่าที่จะจบเช่นนั้นเลยล่ะครับอย่างไรก็ตามเนี่ยนะครับตอนนี้เราก็ทราบเรื่องราวประวัติของลิโป้มาพอสมควรแล้วเนี่ยนะฮะดังนั้นครับคุณผู้ชมครับเราจะมาทำการวิเคราะห์ลิโป้ด้วยกันครับมาจะกล่าวถึงความสามารถทางการรบของลิโป้กันก่อนเนี่ยนะฮะหากจะกล่าวว่าลิโป้นั้นมีความสามารถในการรบแค่ไหนเพียงใดก็อาจจะต้องเปรียบเทียบนะครับกับฝีมือของยอดฝีมือในยุคเดียวกันการเปรียบเทียบนี้จะต้องเปรียบเทียบในการประมือโดยในสมัยนั้นกวนอูนั้นถือได้ว่าเป็นผู้ที่มีความสามารถในการต่อสู้แบบตัวต่อตัวบนหลังม้าที่เป็นเลิศและทุกคนก็เห็นเป็นที่ประจักษ์โดยแม้กระทั่งโจโฉเองนะครับก็เห็นความสามารถนี้กับตาของโจโฉเองครั้งเมื่อตอนทัพ18หัวเมืองรวมตัวกันเพื่อที่จะไปทำการโค่นล้มนะฮะตั๋งโต๊ะที่ตั๋งโต๊ะตอนนั้นนะฮะได้จับเอาจักรพรรดิฮั่นเหี้ยนเต้เป็นหุ่นเชิดในขณะนั้นครับกวนอูไม่ได้มีตำแหน่งอะไรเลยละครับแต่กวนอูนั้นก็ได้มีโอกาสแสดงฝีมือจากการสนับสนุนของโจโฉแล้วครับให้ทำการต่อสู้กับแม่ทัพคนสำคัญของฝ่ายตั๋งโต๊ะอย่างฮัวหยงซึ่งกวนอูทำให้ฮัวหยงนั้นจะต้องลาโลกไปแบบไม่สมัครใจด้วยระยะเวลาการต่อสู้อันสั้นเลยทีเดียวละครับแต่ครั้งเมื่อกวนอูนะครับได้ทำการประมือกับลิโป้ครับแน่นอนว่าในช่วงการต่อสู้นะฮะเพลงแรกๆนะฮะในการต่อสู้ระหว่างกวนอูกับลิโป้นั้นฝีมือดูเหมือนจะไม่ต่างกันมากแต่เมื่อเวลาผ่านไปครับกวนอูก็ค่อยๆเพลี่ยงพล้ำต่อลิโป้ทางด้านแรงทางด้านพละกำลังทางด้านเทคนิคนะครับในการต่อสู้กวนอูไม่สามารถเลยครับที่จะสามารถเทียบกับลิโป้ได้เลยครับดังนั้นครับเตียวหุยแล้วก็เล่าปี่นั้นก็เข้าทำการช่วยนะฮะซึ่งนั่นก็ยังไม่สามารถนะครับที่จะจัดการให้ลิโป้นั้นจะต้องลาโลกไปแบบไม่สมัครใจได้เลยละครับและนี่แหละครับก็เป็นเครื่องสะท้อนที่น่าจะพอจะประมาณการทางด้านความสามารถทางด้านการต่อสู้ของลิโป้ได้มากพอสมควรอย่างไรก็ตามเนี่ยนะครับคุณผู้ชมครับให้แฟร์ฮะในการประมือนั้นสิ่งที่สำคัญอย่างมากเลยมีอยู่2ประการหลักด้วยกันในประการที่1ก็คืออาวุธประจำกายและในประการที่2ก็คือม้าศึกครับซึ่งต้องบอกกันตามตรงเลยนะครับว่าลิโป้นั้นได้เปรียบตรงนี้มากเลยละครับเพราะว่าลิโป้นั้นมีม้าเซ็กเธาที่ใช้ในการขี่ดังคำกล่าวที่ผู้รู้เคยกล่าวว่ายอดคนต้องลิโป้ยอดม้าต้องเซ็กเธาแต่ถึงกระนั้นล่ะครับ3คนรุม1ก็ยังเอาลิโป้ไม่ลงนะฮะดังนั้นก็จึงพอจะสรุปได้ว่านะฮะลิโป้นั้นเป็นยอดนักรบที่ไม่มีใครในยุคขุนศึกแล้วครับที่จะสามารถเทียบเคียงได้เลยละครับอย่างไรก็ตามเนี่ยนะครับความสามารถทางการรบเพียงอย่างเดียวก็ยังไม่อาจบอกได้ว่าเป็นนักรบที่เก่งเพียงเท่านั้นแต่การที่เราจะมาวิเคราะห์ว่าลิโป้นั้นเป็นแม่ทัพที่เก่งหรือว่าเป็นผู้บริหารเป็นเจ้าแคว้นที่เก่งและแข็งแกร่งอย่างมากหรือไม่เนี่ยนะฮะเราต้องมาทำการวิเคราะห์กันต่อในองค์ประกอบของภาวะผู้นำครับทางด้านภาวะผู้นำเนี่ยนะครับลิโป้นั้นเนี่ยนะครับแม้ว่าจะเป็นลูกน้องที่มักจะทรยศหักหลังเจ้านายและชอบที่จะทำตัวเป็นงูเห่านะเพื่อจะไปต่อในความก้าวหน้าของตัวเองเนี่ยนะแต่ลิโป้เนี่ยนะฮะไม่ใช่คนที่ยึดติดครับคุณผู้ชมครับลิโป้เป็นคนที่มีความสามารถในการปรับตัวได้เก่งมากนะฮะแล้วก็ชอบใช้ชีวิตอิสระซึ่งหากจะมองในด้านภาวะผู้นำแล้วจะมองแค่ในบทบาทของการเป็นลูกน้องไม่ได้นะครับเพราะลองคิดดูนะครับว่าอะไรคือเครื่องสะท้อนภาวะผู้นำเครื่องสะท้อนหนึ่งที่ผมเห็นก็คือการมีลูกน้องเก่งๆครับลิโป้เนี่ยนะครับชอบคนเก่งมากเลยทีเดียวแล้วฮะและแน่นอนแล้วครับว่า ลิโป้นั้นอาจจะไม่มีคนเก่งมาเข้าด้วยกับตนเท่าๆกับโจโฉนะฮะเหตุผลก็เพราะว่าลิโป้เนี่ยไม่ได้ครองพระนครนะครับแต่ลิโป้นะก็มีโกซุนแล้วก็มีเตียวเลี้ยวนะซึ่งเตียวเลี้ยวเนี่ยถ้าเทียบฝีมือกันแล้วก็เท่าๆกับกวนอูเลยทีเดียวแล้วครับแล้วเตียวเลี้ยวเนี่ยนะฮะเป็นคนที่เก่งมากแล้วก็เป็นคนดีมากๆเลยนะครับกวนอูเนี่ยถึงขนาดเอ่ยปากชมนะฮะกับเตียวหุยนะฮะแล้วก็ยังเคยเอ่ยปากขอชีวิตเตียวเลี้ยวกับโจโฉโดยใช้ชีวิตของกวนอูเนี่ยเป็นประกันเลยทีเดียวนะครับนั่นแสดงให้เห็นอะไรฮะนั่นแสดงให้เห็นว่าลิโป้นั้นมีลูกน้องที่เก่งแล้วก็เก่งหลายๆคนเลยทีเดียวละครับอีกทางเนี่ยนะฮะที่ปรึกษาของลิโป้อย่างตันกงเนี่ยก็เป็นคนที่มีคุณธรรมสูง ซึ่งจะเห็นได้จากตอนที่เคยช่วยงานโจโฉนะฮะในตอนที่พาโจโฉหนีเนี่ยฮะเขาเห็นโจโฉเนี่ยสังหารเพื่อนพ่อของโจโฉที่ชื่อว่าแปะเฉียเนี่ยนะฮะตันกงเนี่ยรับไม่ได้กับสิ่งนั้นนะครับก็ไม่เอาด้วยกับโจโฉแล้วครับทำให้หลังจากนั้นเนี่ยตันกงก็ได้มาพบเจอกับลิโป้ยังไงล่ะฮะซึ่งเนี่ยนะครับยิ่งทำให้เราเกิดความรู้สึก paradox ในใจว่าเอ้าถ้าลิโป้เนี่ยเป็นคนไม่ดีขนาดนั้นแล้วทั้งตันกงแล้วก็เตียวเลี้ยวเนี่ยมาอยู่กับลิโป้ได้อย่างไรน่าคิดจริงฮะผมจึงมีความรู้สึกนะฮะแล้วก็มีความเชื่อลึกๆแล้วครับว่าแม้ว่าลิโป้เนี่ยจะไม่เหมาะที่ใครจะรับเข้าทำงานเป็นลูกน้องนะครับแต่ลิโป้ปฏิเสธได้ยากครับว่ามีภาวะผู้นำที่สูงมากซึ่งหากใครนะฮะได้เป็นลูกน้องของลิโป้แล้วเนี่ยแล้วก็ไม่แสดงอาการข้ามหน้าข้ามตาไม่ offside แล้วครับกับลิโป้เนี่ยก็ได้ดีแทบจะทุกคนเลยทีเดียวแล้วครับอย่างไรก็ตามเนี่ยนะครับผู้ชมครับผมเองเนี่ยก็มีคำถามในใจเกี่ยวกับลิโป้อีก3คำถามที่สำคัญครับซึ่งในคำถามเนี่ยผมคิดว่าเป็นคำถามที่เกี่ยวข้องกับ turning point หรือว่าจุดเปลี่ยนในชีวิตของลิโป้อย่างยิ่งเลยทีเดียวแล้วครับและผมก็เชื่อว่าคุณผู้ชมหลายคนก็คงจะมีคำถามในใจประมาณเดียวกันนี่แหละครับดังนั้นครับในช่วงท้ายของคลิปนี้เราจะมาหาคำตอบกับ3คำถามนี้ครับคำถามแรกครับทำไมชาวเมืองชีจิ๋วจึงยอมรับให้ลิโป้นั้นมาเป็นเจ้าเมืองทั้งที่ลิโป้เนี่ยเป็นคนที่ทำการยึดเมืองจากเล่าปี่มาอย่างดูไม่ดีเลยนะฮะแล้วก็ไม่สง่างามเลยละครับคำถามนี้เป็นคำถามที่น่าสนใจมากนะครับและแน่นอนว่าการไปยึดเอาเมืองที่เขามีเจ้าของอยู่เนี่ยนะฮะมาก็ดูเป็นเรื่องที่ดูแย่ซะมากๆเลยละครับแต่ที่แย่ไปกว่านั้นเนี่ยนะฮะลิโป้เนี่ยไปยึดเมืองมาจากคนที่ดีกับลิโป้มีน้ำใจกับลิโป้อย่างเล่าปี่เนี่ยนะครับเพราะว่าเล่าปี่เนี่ยได้รับลิโป้เข้ามาอุปถัมภ์ช่วยเหลือในยามที่ลิโป้เนี่ยแทบจะไม่มีที่ซุกหัวนอนและแน่นอนละครับเมื่อลิโป้เนี่ยทำการยึดอำนาจจากเล่าปี่แล้วลิโป้เนี่ยก็ขึ้นเป็นผู้ครองนครชีจิ๋วเสียเองเนี่ยนะฮะดูไม่สง่างามเท่าไหร่ละครับแต่สิ่งแรกนะครับที่ลิโป้ทำหลังจากที่ทำการยึดอำนาจจากเล่าปี่เนี่ยนะฮะก็คือลิโป้เนี่ยทำการจัดการกับความกลัวครับความกลัวที่อาจจะเกิดขึ้นในใจของประชาชนชาวแคว้นชีจิ๋วครับโดยในการนี้เนี่ยนะครับลิโป้ได้ทำการสั่งการแล้วครับให้ลูกน้องของลิโป้เนี่ยทำการส่งสัญญาณแล้วก็ประกาศไปในเมืองชีจิ๋วแล้วครับว่าท่านลิโป้เจ้าเมืองคนใหม่แห่งชีจิ๋วนี้จะดูแลความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชนในพื้นที่และเขตข้างเคียงนี้เป็นอย่างดีที่สุดและท่านลิโป้สัญญาว่าจะทำให้ชีวิตของพี่น้องประชาชนในแถบนี้ดียิ่งขึ้นอีกด้วยและด้วยความที่ยุคนั้นนะครับเป็นยุคที่ข้าวยากหมากแพงสิ่งที่ประชาชนต้องการมากที่สุดครับก็คือเรื่องของเศรษฐกิจปากท้องต้องไม่หิวต้องอิ่มนี่เป็นสิ่งที่จำเป็นอันดับหนึ่งครับดังนั้นครับลิโป้จึงได้กลายเป็นคนที่ได้รับการยอมรับให้ทำการปกครองแคว้นชีจิ๋วอย่างไม่มีใครท้วงติงซึ่งถึงแม้ว่าประชาชนจะชอบเล่าปี่เอาเสียมากๆเลยละครับแต่ว่าเรื่องปากท้องเรื่องครอบครัวของชาวบ้านนั้นก็สำคัญกว่าเล่าปี่ในเวลานั้นละครับและนี่แหละครับก็คือเหตุผลว่าทำไม ชาวบ้านชาวเมืองชีจิ๋วนี้จึงยอมรับลิโป้ในฐานะเป็นเจ้าเมืองคนใหม่ของพวกเขาล่ะครับและคำถามที่2ที่สำคัญเนี่ยนะครับก็คือลิโป้พ่ายแพ้ต่อชีวิตของตัวเองได้อย่างไรฟังให้ดีนะครับคุณผู้ชมครับคำถามนี้ไม่ได้ถามว่าลิโป้พ่ายแพ้ต่อโจโฉได้อย่างไรเหตุผลก็เพราะอย่างนี้ฮะผมคิดว่าถ้าลิโป้เนี่ยรอบคอบแล้วก็ใจแข็งกว่านี้นะครับฝ่ายโจโฉไม่น่าที่จะเอาชนะลิโป้ได้ครับและแม้ว่าโจโฉนั้นจะมีกุนซือที่เก่งกาจแล้วก็จะมีนักรบที่หาญกล้าสักเพียงใดแต่ด้วยความเป็นลิโป้ครับคุณผู้ชมครับยากครับยากที่โจโฉจะสู้ได้ในขณะนั้นผมต้องเน้นย้ำนะครับว่าในขณะนั้นนะครับเหตุผลคืออย่างนี้ฮะคุณผู้ชมครับในขณะนั้นครับโจโฉเองก็มีศึกรอบด้านไม่ว่าจะเป็นทางด้านเหนือก็มีอ้วนเสี้ยวมีม้าเทงทางด้านอื่นก็เจอเล่าเปียวเตียวซิ่วอ้วนสุดโอ้โหเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวแล้วครับซึ่งนั่นแหละครับคุณผู้ชมครับทำให้โจโฉเองก็ต้องห่วงหน้าพะวงหลังไม่ได้รบอย่างเต็มที่หรอกครับแต่เหตุผลประการหนึ่งที่สำคัญนะครับที่ทำให้ลิโป้นั้นไปถึงจุดจบของชีวิตก็คือความใจอ่อนของลิโป้ครับใช่ครับความใจอ่อนคืองี้ครับลิโป้เองแม้ว่าจะห้าวหาญสักเพียงใดเนี่ยนะฮะแต่จุดอ่อนของลิโป้นั้นอยู่ตรงไหนฮะอยู่ตรงที่หัวใจครับแล้วก็ความไว้ใจของลิโป้ครับลิโป้นั้นเป็นคนที่ให้โอกาสคนครับลิโป้ให้โอกาสตันเต๋งตันเต๋งนี่เป็นลูกน้องนะครับเป็นขุนนางฝ่ายบุญนะครับลิโป้นั้นเห็นศักยภาพว่าตันเต๋งนั้นเป็นคนที่เก่งเป็นคนที่ฉลาดซึ่งลิโป้นั้นไม่เคยเอะใจไม่เคยทดสอบไม่เคยลองใจแต่ลิโป้ให้ใจครับเหมือนกับว่าลิโป้จะคิดว่าอยากได้ใจต้องให้ใจซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยนะครับมันใช้ไม่ได้กับทุกคนหรอกครับตันเต๋งเนี่ยนะฮะเป็นคนมักใหญ่ใฝ่สูงต้องการความก้าวหน้าทางอาชีพการงานตันเต๋งจึงได้เสนอตัวนะครับเป็นไส้ศึกให้กับโจโฉครับแล้วตันเต๋งเองก็ได้รับแต่งตั้งนะครับให้ปกครองเมืองที่โจโฉกำหนดให้อีกด้วยล่ะครับลิโป้ก็ทราบเรื่องนั้นเนี่ยนะฮะแล้วก็น่าจะเห็นสัญญาณนี้ตั้งแต่ต้นแล้วที่สำคัญเนี่ยนะฮะตันกงก็เตือนแล้วเตือนอีกเนี่ยนะฮะว่าไม่ควรที่จะไว้ใจตันเต๋งแล้วก็ถ้าใครยังไม่ได้รับชมเนี่ยสามารถไปรับชมย้อนหลังได้ใน 3 ก๊ก Express ที่ผมเคยทำก่อนหน้านี้เนี่ยนะครับดังนั้นครับสุดท้ายแล้วตันเต๋งก็ได้วางอุบายครับอุบายของเขานี่โอ้โหปึ้งเลยนะไปยังจุดอ่อนของลิโป้ก็คือความไว้ใจเนี่ยนะฮะจนทำให้ลิโป้เนี่ยจะต้องเสียฐานที่มั่นหลักแล้วก็เป็นฐานที่มั่นที่สำคัญอย่างยิ่งยวดเลยนะครับก็คือเมืองชีจิ๋วแล้วลิโป้เนี่ยก็ต้องลี้ภัยแล้วครับไปอยู่ที่เมืองที่เล็กๆนะฮะเป็นเมืองที่ไม่ใหญ่มากนะฮะอย่างเมืองแห่ฝือครับยิ่งไปกว่านั้นเนี่ยนะครับอีกจุดอ่อนหนึ่งที่สำคัญของลิโป้ก็คือจุดอ่อนตรงที่หัวใจลิโป้นั้นรักลูกเมียมากให้ความสำคัญกับครอบครัวมากกว่าบ้านเมืองเสมอมาโดยจริงๆแล้วเนี่ยนะครับการเสียเมืองแห่ฝือและการจบชีวิตของลิโป้นั้นไม่น่าจะเกิดขึ้นเร็วนักละครับหรือแม้กระทั่งลิโป้เองเนี่ยผมเชื่อว่าอาจจะเอาตัวรอดแล้วก็สามารถที่จะเติบโตแล้วก็ยิ่งใหญ่ในอนาคตได้แต่เหตุผลที่เรื่องนี้จบเร็วนักเนี่ยนะฮะก็เพราะว่าลิโป้นั้นไม่อยากที่จะให้ภรรยาของตนต้องลำบากใจโดยเอาให้ชัดเนี่ยนะฮะลิโป้มีภรรยา2คนที่เป็นภรรยาหลักละครับคนแรกก็คือนางเหยียมซีและอีกคนก็คือนางเตียวเซียนโดยเมื่อครั้งที่จะต้องตั้งรับนะครับการยกทัพใหญ่ของโจโฉมาบุกเขมือบขยี้เมืองแห่ฝือของลิโป้ตันกงครับได้ทำการเสนอแผนให้ลิโป้นั้นนำกำลังทหารนะครับออกไปตั้งเอาไว้นอกเมืองเพื่อทำหน้าที่ในการตีโฉบฉวยนะฮะแล้วก็สร้างความหวาดระแวงความวิตกกังวลใจนะครับให้กับฝ่ายของโจโฉที่ตอนนั้นกำลังขาดเสบียงอยู่เนี่ยนะฮะตันกงต้องการทำแบบนี้เพราะว่าต้องการให้โจโฉนั้นห่อเหี่ยวใจ แล้วก็ถอดใจในการถอยทัพกลับเมืองไปเองนะครับหรือแม้กระทั่งนี้ฮะการที่จะให้ลิโป้นั้นนำกำลังไปทำการคอยตัดเสบียงตัดท่อน้ำเลี้ยงที่มาส่งให้กับกองทัพโจโฉที่หน้างานของตัวเองเนี่ยนะฮะถ้าโจโฉขาดเสบียงโจโฉมีสิทธิ์อย่างสูงเลยละครับที่จะต้องทำการถอนทัพไปและเพียงเท่านี้เนี่ยนะครับลิโป้ก็จะปลอดภัยไปได้ระดับหนึ่งเลยทีเดียวละครับและถ้าเป็นอย่างนั้นเนี่ยลิโป้ก็สามารถที่จะทำการยกกองทัพไปตีเมืองชีจิ๋วคืนได้อีกนะฮะแล้วลิโป้เนี่ยก็จะกลับมายิ่งใหญ่อีกครั้งละครับแต่สิ่งที่เกิดขึ้นกับลิโป้เนี่ยนะครับก็คือภรรยาของลิโป้อย่างนางเหงียมซีเนี่ยนะฮะแล้วก็นางเตียวเซียนเนี่ยนะครับทำการกอดแข้งกอดขาแล้วครับไม่ยอมให้ลิโป้เนี่ยออกไปทำหน้าที่ชายชาตินักรบอย่างเต็มภาคภูมิทำให้ลิโป้นั้นเลือกที่จะไม่เชื่อแผนการของตันกงแล้วก็ทำการตั้งมั่นอยู่เพียงแต่ในเมืองแห่ฝือเท่านั้นเองเนี่ยนะฮะซึ่งสิ่งนี้นะครับทำให้สุดท้ายนะครับทหารฝ่ายของโจโฉเนี่ยทำการทดน้ำครับให้น้ำเนี่ยไหลบ่าเข้าไปในเมืองแห่ฝือแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยก็คือน้ำที่ไหลบ่าเข้าไปเนี่ยก็ไปท่วมเมืองแห่ฝือนะทำให้พี่น้องประชาชนที่อยู่ในเมืองแห่ฝือที่เคยสนับสนุนลิโป้มาก่อนหน้านี้มาทำการกดดันให้ลิโป้ทำการแก้ไขปัญหาน้ำท่วมแล้วครับและทหารลูกน้องลิโป้นะครับที่อยู่ในเมืองเนี่ยนะฮะก็เริ่มที่จะเห็นเค้าลางของความล่มสลายของฝ่ายลิโป้ทหารเหล่านั้นครับก็เริ่มที่จะหาเหตุแล้วครับเอาใจออกห่างจากลิโป้ครับและในที่สุดครับวาระสุดท้ายก็มาถึงลูกน้องของลิโป้นะครับที่ไม่พอใจพฤติกรรมบางอย่างของลิโป้แล้วก็มีความรู้สึกนะครับอยากที่จะย้ายขั้วย้ายข้างย้ายค่ายเนี่ยก็หาเหตุแล้วครับทำการมัดตัวลิโป้ตอนที่ลิโป้เผลอหลับแล้วก็ทำการเปิดประตูเมืองแห่ฝือให้ฝ่ายโจโฉนี่ได้บุกเข้ามาแล้วก็มาทำการปราบลิโป้อย่างราบคาบเลยทีเดียวแล้วครับคำถามสุดท้ายครับทำไมโจโฉจึงไม่รับลิโป้เข้าทำงานก็ในเมื่อสุดท้ายแล้วเนี่ยลิโป้ก็เสนอตัวรับใช้ให้กับโจโฉเนี่ยนะฮะเมื่อลิโป้นั้นพ่ายแพ้ต่อโจโฉคำถามนี้น่าสนใจมากครับเหตุผลก็เพราะว่าเมื่อลิโป้นั้นพ่ายแพ้ต่อโจโฉไปที่เรียบร้อยแล้วลิโป้ได้เสนอตัวว่าอยากจะทำงานรับใช้โจโฉและถ้าหากเรามองให้ดีๆเนี่ยนะฮะโจโฉเองเนี่ยก็ไม่ใช่เต็งหวนแล้วก็ตั๋งโต๊ะครับซึ่งลูกน้องของโจโฉทั้งหลายเนี่ยนะฮะก็เป็นพวกที่เป็นขุนศึกแล้วก็ย้ายขั้วย้ายค่ายมาอย่างมากมายเลยทีเดียวละครับโจโฉเจอคนตระบัดสัตย์ย้ายข้างมาเยอะผมเชื่อว่าโจโฉเนี่ยเป็นคนที่รอบจัดพอแล้วครับที่จะเอาพวกนี้อยู่แต่เหตุไฉนล่ะครับโจโฉจึงไม่รับเอาลิโป้เข้ามาอยู่ด้วยซึ่งจากเหตุการณ์ในขณะนั้นโจโฉครับเกิดการลังเลใจไปอย่างมากที่ลิโป้นั้นเสนอตัวมาโจโฉก็อยากจะได้ลิโป้มาและถ้าหากโจโฉได้ลิโป้มาบางทีตอนจบของวรรณกรรมสามก๊กก็อาจจะเปลี่ยนไปอย่างมากมายเลยทีเดียวละครับโจโฉละครับลังเลใจอย่างมากเลยละครับว่าควรจะรับลิโป้เข้ามาทำงานด้วยหรือไม่แล้วโจโฉเองเนี่ยก็หันไปถามกับเล่าปี่ละครับว่าเล่าปี่คิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้คำตอบที่เล่าปี่ได้ตอบไปกับโจโฉละครับเป็นสิ่งที่ทำให้เกมนั้นเปลี่ยนไปอย่างมากมายเลยทีเดียวละครับเหตุผลก็เพราะว่าตัวของเล่าปี่เองเนี่ยมีภาพลักษณ์ความน่าเชื่อถืออย่างมากมายเลยทีเดียวละครับในสายตาของโจโฉเล่าปี่นั้นโน้มน้าวโจโฉว่าไม่อยากจะให้โจโฉนั้นรับลิโป้เข้าทำงานและเสนอว่าโจโฉควรจะทำการสังหารลิโป้ทิ้งไปซะเลยละครับเล่าปี่ให้เหตุผลว่ามีความเป็นไปได้อย่างสูงมากเลยที่ลิโป้จะทำการทรยศโจโฉ และจะทำให้โจโฉนั้นจะต้องสูญสิ้นทุกอย่างที่โจโฉได้สร้างมาเลยทีเดียวก็ว่าได้ โจโฉนั้นเชื่อคำของเล่าปี่จึงได้ทำการสั่งให้ทำการประหารลิโป้ให้ลาโลกไปแบบไม่สมัครใจไป แต่อะไรล่ะครับคือเหตุผลที่ทำให้เล่าปี่นั้นแนะนำให้โจโฉนั้นประหารลิโป้ไปเช่นนั้น เหตุผลก็เพราะว่ามีความเป็นไปได้อย่างสูงเลยทีเดียวแล้วครับที่เล่าปี่นั้นคิดการใหญ่และเล่าปี่ก็รู้ว่าวันหนึ่งก็ต้องถอยออกมาจากโจโฉและอย่าลืมนะครับว่าเล่าปี่เนี่ยเป็นเชื้อพระวงศ์ฮั่นแล้วโจโฉเนี่ยเป็นใครล่ะครับคุณผู้ชมครับโจโฉเนี่ยเป็นโจรปล้นราชสมบัติดังนั้นเล่าปี่จะต้องเอาคืนโจโฉให้เจ็บแสบอย่างแน่แท้และที่สำคัญครับเล่าปี่เองก็อยากที่จะทำการตัดกำลังสำคัญในอนาคตของโจโฉโดยเอาลิโป้นี้ออกไปจากสมการนี้เสียซึ่งลองคิดดูนะครับว่าถ้าเกิดลิโป้ได้ทำงานกับโจโฉและได้เป็นทหารเอกเล่าปี่ก็คงจะลำบากไม่ใช่น้อยโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยนะครับในตอนนั้นเนี่ยเล่าปี่เองก็ไม่รู้ด้วยซ้ำแล้วครับว่าขงเบ้งเนี่ยมีตัวตนและเล่าปี่เองเนี่ยนะครับก็ยังตั้งตัวไม่ได้เล่าปี่จึงจำเป็นแล้วครับจะต้องทำการตัดกำลังโจโฉไปก่อนในคราวนั้นและนี่แหละครับก็คือเรื่องราวตำนานที่เล่าขานเกี่ยวกับลิโป้ขุนพลผู้โด่งดังและก็มีความห้าวหาญจากยุคขุนศึกปลายสมัยราชวงศ์ฮั่นผมต้องขอขอบคุณคุณผู้ชมอย่างมากเลยทีเดียวแล้วครับถ้าคุณผู้ชมชอบอย่าลืมแชร์คลิปนี้นะครับสำคัญมากนะครับผมจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปเนี่ยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ